เลยครับเชิญเลยครับ อ้าวอยู่ทางนี้แล้วโอ้สวัสดีครับ
ค่ะ
เราเดี๋ยวขออนุญาตเนาะก่อนอื่น
ได้ค่ะ
อยากฟังก่อนเลยว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราขออนุญาตฟังเรื่องราวก่อนแล้วมาคุยกันเชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีกราบเรียนผู้บริหารนะคะแล้วก็กราบสวัสดีผู้ร่วมกิจกรรม Share and Learn วันนี้ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะขอสไลด์ด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอรอสักครู่นะคะ ค่ะ วันนี้มีผลงานที่นำเสนอหลายผลงานเลยนะคะที่เกี่ยวกับนโยบาย BMS ค่ะซึ่งสำหรับงานการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต 123 ของเรานะคะ ตั้งแต่ได้รับนโยบายเลยค่ะ ก่อนอื่นที่มาก็คือรับนโยบาย Zero BMS ของ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ นโยบายนี้เกิดขึ้นและประกาศใช้เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ค่ะ BMS ถ้าเกิดว่าเรา อยู่ในโรงพยาบาล เราจะรู้ว่ามันค่อนข้างจะสำคัญ และ งานวิกฤต เรื่อง BMS นี่เป็นเหมือน จะเรียกว่ายังไงคะ เรารับหน้าที่ตรงนี้รับนโยบายนี้มาเราก็ มีการวางแผนค่ะว่า เราจะทำยังไงให้ Zero BMS เกิดขึ้นได้และประสบผลสำเร็จ Bundle of Care ที่สอดคล้องกับนโยบาย BMS นะคะจะมี 4 Bundle ซึ่งทั้ง 4 Bundle นี้ถ้าเรา ดู เราคิดว่ามันไม่น่าจะยากค่ะอาจารย์ไม่น่าจะยากจริงๆค่ะแต่เมื่อ เราเอาไปประกาศใช้และปฏิบัติเราจะทำยังไงให้4 Bundle ที่ประกาศใช้มาสามารถทำได้ ครบถ้วนทุก bundle และผู้ป่วยปลอดภัย เป้าหมายของเรานะคะ การสื่อสารนโยบาย Zero BMS จาก โรงพยาบาลไปยังหน่วยงานและไปยังผู้ปฏิบัติเราจะทำยังไงเพื่อให้ผู้ปฏิบัติ สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องครบถ้วนมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ตรงนี้เราก็คิดกันค่อนข้างนานอยู่นะคะว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าจริงๆการสื่อสารนโยบายลงไป ใครจะทำก็ได้ใครไม่ทำ จริงๆก็ไม่ได้นะคะแต่เราจะวัดผลยังไงว่าทุกคนทำและมีประสิทธิภาพ ทีนี้เราก็เลย มี ขอโทษนะคะเป้าหมายของเราก็คือผู้ปฏิบัติ ทีนี้การวัตถุประสงค์ของเราในการทำโครงการนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อให้บุคลากรในงานการพยาบาลผู้ป่วยของเรา ซึ่งค่อนข้างใหญ่นะคะ งานการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตขอเกริ่นนิดนึงว่าเรามีทั้งหมด ICU ทั้งหมด 11 หน่วยงาน ซึ่งมีทั้ง ICU เด็ก อายุรกรรม ศัลยกรรม แล้วก็ปลูกถ่ายไขกระดูก ซึ่งงานแต่ละ งานวิกฤตที่แยกออกมาแต่ละงาน criteria ของผู้ป่วยก็แตกต่างกัน มีทั้งอายุรกรรม ศัลยกรรม และก็เด็ก เราจะทำยังไงให้ทั้ง 3 งานสามารถปฏิบัติตามนโยบายได้อย่างถูกต้อง 100% เหมือนกัน นี่คือวัตถุประสงค์แรกของเรา และวัตถุประสงค์ที่ 2 ก็คือ ค่ะ วัตถุประสงค์ที่ 2 ก็คือง่ายๆเลย ก็คือไม่เกิดอุบัติการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ Zero BMS นำไปสู่วัตถุประสงค์ที่เราต้องการมากที่สุดก็คือความปลอดภัยของ วัฒนธรรมขององค์กร เราคิดกันค่อนข้างเยอะมากค่ะว่าเราจะดำเนินการอย่างไรให้ มีการนำนโยบายไปสู่ผู้ปฏิบัติได้อย่างแท้จริง อย่างแรกเลยขั้นตอนที่ 1 ตั้งแต่เดือนสิงหาที่มีการประกาศนโยบายมา เรามีการรีวิวค่ะว่านโยบาย Zero BMS ที่เรานำมาใช้เรามีอุบัติการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เรารีวิวพบว่าในงานการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต อุบัติการณ์ที่พบบ่อยและมากที่สุดตั้งแต่เดือนมกราถึงสิงหาคมของเราก็คือการขอเลือดผิดค่ะ ซึ่งแน่ๆเลยการขอเลือดผิด ยังไม่ถึงการให้ผู้ป่วยนะคะ แค่ขอผิด มันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้ว เราพบอุบัติการณ์นี้ถึง 2 ครั้งค่ะ มีการขอเลือดผิด 2 ครั้ง คือเป็นขอเลือดผิดคน และก็เจาะเลือดผิดคนกับใบคล้องเลือดเป็นของอีกคนหนึ่ง อุบัติการณ์ที่เราพบอีกอุบัติการณ์หนึ่งคือการไม่ได้ให้เลือดตามแผนการรักษาค่ะ ซึ่งหลังจากการรีวิวเราพบว่าอุบัติการณ์ที่มากที่สุดของเราคือเรื่องเลือดค่ะ การรีวิวเรื่องที่ 2 คือการแพ้ยาซ้ำ เราไม่พบอุบัติการณ์การแพ้ยาซ้ำในงานวิกฤตของเราเลย แต่เราพบสิ่งที่น่าสนใจคือ การ alert แพ้ยาในระบบ HO ความเข้าใจของการแพ้ยาซ้ำ แพ้ยาใหม่ของพยาบาลที่ปฏิบัติยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เรื่อง ที่ 3 ก็คือเรื่อง เกี่ยวกับ Safe Surgery เราพบว่าไม่มีอุบัติการณ์เกี่ยวกับ การผ่าตัดผิดคนผิดข้างผิดหัตถการ แต่เราพบว่าการ mark site ยังเป็นปัญหาในช่วงแรก ทีนี้เราก็มาวางแผนกันค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินการ ระยะที่ 1 ของเราก็คือเราจะทำยังไง เราจะสื่อสารนโยบาย BMS ไปให้คนที่ปฏิบัติก็คือส่วนมากจะเป็นพยาบาลแพทย์ ได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง หัวหน้าหน่วยงานนะคะ ก็จะขั้นตอนแรกเลยก็คือหัวหน้าหน่วยงานจะแจ้งให้บุคลากร รับทราบอันนี้คือแจ้งง่ายๆเลยค่ะ ประชาสัมพันธ์ง่ายๆเลย บุคลากรในตึกต้องรับทราบนะว่ามีนโยบาย BMS นี้ประกาศใช้และต้องปฏิบัติตาม อันดับที่ 2 คือการจัดตั้งคณะกรรมการที่รับผิดชอบค่ะ อันตรงนี้สำคัญมากนะคะ เราจะติดตามการดำเนินการอย่างไร ให้มีประสิทธิภาพ ถ้าเราไม่แอสไซคนที่มาทำงาน เราก็จะไม่รู้เลยหัวหน้าจะไม่สามารถมาตามได้ว่าเฮ้ยคนนี้ทำตามนโยบายไหม การจัดตั้งคณะกรรมการที่รับผิดชอบ งานการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตได้จัดตั้งเป็นคณะกรรมการพัฒนาบริการทางคลินิก หรือเราเรียกสั้นๆว่ากรรมการ QA เพื่อมาดูแลและรับผิดชอบนโยบายนี้ในการสื่อสารให้ บุคลากรในงาน ได้ปฏิบัติตาม ทีนี้พอมีการจัดตั้งคณะกรรมการเกิดขึ้น คณะกรรมการเป็นคนรับลูกต่อจาก หัวหน้าหน่วยงานค่ะ การรับลูกต่อนี้คณะกรรมการ QA ของเราก็ได้วางแผนกันค่ะว่าจะทำยังไงที่เราจะสื่อสารให้ทุกคนในหน่วยงานได้รับทราบและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เรามีการจัดทำแฟ้มค่ะ ง่ายๆเลย จัดทำแฟ้ม อันนี้ใครอ่าน บ้างเราก็ไม่ทราบ มีการเซ็นชื่อรับทราบค่ะ ซึ่งเซ็นชื่อรับทราบ เซ็นแล้วอ่านก็ไม่รู้ค่ะ แล้วคราวนี้เราจะทำยังไง ต่อไปเป็นกิจกรรมที่รณรงค์ค่ะ รณรงค์ยังไง จัดสัปดาห์รณรงค์ เอา bundle ไปแปะข้างฝา ใครอ่านบ้าง อันนี้เราก็ไม่รู้ค่ะ ทีนี้อันนี้ล่ะค่ะ กิจกรรมที่เราคิดว่า อย่างน้อยๆ เขาต้องอ่าน pre post test ค่ะ pre test ขึ้นไป ทีนี้การทำ pre post test แน่ๆ คงไม่มีใครทำให้กันได้ค่ะ มีการจัดทำ pre test ซึ่งตรงนี้พอมีการจัดทำ pre test เกิดขึ้น ที่เราเห็นคือมีคนมานั่งอ่านนโยบายเพื่อไปตอบ pre test ค่ะ อย่างน้อยๆ ผ่านตาแล้วค่ะ ค่ะ ข้อสอบมาผ่านตาแล้ว ค่ะ ในระยะที่2เราเริ่ม จริงๆ ในระยะแรกเรามีการสรุปผลแล้วค่ะอาจารย์ เราจะพบว่าการ audit ก็คือยังปฏิบัติได้ค่อนข้างน้อยในตามแนวปฏิบัติ ทีนี้ในระยะที่2นะคะ การวิเคราะห์ประเด็นปัญหาเราพบแล้วค่ะ bundle ที่เรานำมาประกาศใช้ไม่ได้ถูกปฏิบัติตามอย่าง 100% เราเริ่มมีการทบทวนการปฏิบัติค่ะ audit ค่ะอาจารย์ audit ทั้ง self audit และสุ่ม audit Self audit 100%ค่ะ ทุกคนทำตาม bundle 100%แต่สุ่ม audit อ้าว ข้อแรกไม่ได้ ข้อที่ 2 ไม่ได้ การสุ่ม audit และ self audit ค่อนข้างต่างกัน ทีนี้เราก็มาเริ่มวิเคราะห์กันแล้วค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร มีการสรุปประเด็นปัญหา KM กันในหน่วยงานและภายนอกหน่วยงาน เรารู้แล้วค่ะว่าปัญหาที่เราพบก็คือในเรื่องการขอเลือด การใช้เลือด ยังเป็นปัญหาที่ปัจจุบันก็ยัง audit ได้ไม่100%การปฏิบัติตามแนวปฏิบัติก็ยังไม่100%นะคะ เรื่องแพ้ยา เรายังมีความเข้าใจในเรื่องการแพ้ยาซ้ำไม่เหมือนกัน เราจัดอะไรคะ จัด KM เชิญเภสัชกรมาให้ความรู้กับพยาบาล ตั้งแต่น้องใหม่ยันผู้บริหารเลยนะคะ ผู้นำหัวหน้างานทำให้เราทราบว่าการแพ้ยาซ้ำจริงๆ นิยามคืออะไร และเมื่อผู้ป่วยเกิดการแพ้ยา เราจะทำยังไง อันนี้เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเรามีการต่อยอดทั้งการนำประเด็นปัญหาจากการ KM ไปพัฒนาต่อค่ะ กิจกรรมที่ 2 เป็นกิจกรรมที่คณะกรรมการวิจัยในงานการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตจัดทำขึ้นเพื่อ support การปฏิบัติตามนโยบาย Zero BMS ก็คือการจัด Zero BMS Innovation ขึ้นค่ะ การนำหลักฐานเชิงประจักษ์ต่างๆ มาประยุกต์ใช้ อันนี้ขั้นตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการทำโครงการย่อยต่อ ซึ่งมีการนำกระบวนการใช้แอปพลิเคชันมาเพื่อ confirm การใช้เลือดในหอผู้ป่วย ตอนนี้ยังอยู่ในโครงการอยู่ในช่วงการพัฒนาโครงการค่ะอาจารย์ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ผลการดำเนินงานในระยะที่ 1 อย่างที่เราทราบไปว่าประเด็นปัญหาเรื่องเลือดของเรายังเป็นประเด็นปัญหาที่ตั้งแต่ระยะแรกก็คือการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการขอเลือดผิด เรายังได้ค่อนข้างน้อยค่ะ 5 ถึง 58 ถึง 95%ซึ่งเรารีวิวดูแล้วค่ะ ข้อ 1 กับข้อ 2 ของ Bundle of Care ในเรื่องการขอเลือด ซึ่งเป็นปัญหาของเราก็คือเรื่องแพทย์เขียนขอใช้เลือดในใบ request กับแพทย์เขียนขอเลือดในระบบ HO ซึ่งเมื่อเรารีวิวดูแล้วเราพบว่าแพทย์ออเดอร์เสร็จจบค่ะ ไม่มีการเขียนขอใบไม่มีการเขียนใบ request ไม่มีการเขียนขอเลือดในระบบ HO ทีนี้เราก็มาคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้ข้อนี้เราได้คะแนนเพิ่มขึ้น อย่างแรกเลยก็คือขอความร่วมมือค่ะ แพทย์คะ เราต้องเขียนใบ request เองนะคะ ขอเขียนเสร็จแล้วแพทย์ต้องไปขอในระบบ HO ให้เราด้วยนะคะ แรก ๆ ก็ยังมีปัญหาว่าแพทย์ก็ยังอิดออดค่ะ แพทย์ก็ยังอิดออด ออเดอร์แล้วก็จากไปส่วนมากจะเป็นทางศัลยกรรมนะคะที่พบค่อนข้างเยอะ แพทย์ออเดอร์ผ่านโทรศัพท์ว่าให้เลือดคนไข้ แต่แพทย์ยังอยู่ในห้องผ่าตัด อย่างนี้ก็มีค่ะ ทีนี้เราเริ่มจาก soft ๆก็คือขอความร่วมมือให้แพทย์เขียนค่ะ แล้วก็เรื่องการให้เลือดผิดยังมีปัญหาในช่วงแรกก็คือการ monitor vital sign หลังให้เลือด ขณะให้เลือดและหลังให้เลือดไปอีก1ชั่วโมง ซึ่งเราจะทำได้ค่อนข้างน้อย เพราะเรายังคุ้นชินกับการปฏิบัติเดิมก็คือขอให้เลือดครบ 4 ชั่วโมง ให้เลือดครบ แล้วหลังจากนั้น 1 ชั่วโมงเราก็ไม่มีการมอนิเตอร์ต่อ ซึ่งปฏิกิริยาหลังให้เลือดอาจจะมีได้จนถึง 1 ชั่วโมงที่เราต้อง vital sign ข้อนี้เราก็ยังได้ค่อนข้างน้อยอยู่ และอย่างที่บอกว่าในเรื่องการใช้ยาและการแพ้ยาซ้ำเรายังค่อนข้างได้น้อย แต่ว่าพบว่าหลังจากการ KM แล้ว การปฏิบัติเราสามารถปฏิบัติได้มากขึ้นค่ะ ทีนี้ในระหว่างการดำเนินงานช่วงแรกเราพบอุบัติการณ์เหมือนเดิมค่ะ อุบัติการณ์การขอเลือดผิด 2 ครั้งจากการติดสติกเกอร์ขอเลือดผิดคน อันนี้การ RCA พบว่าผิดตั้งแต่กระบวนการแพทย์ออเดอร์ผิด แพทย์คีย์ใน HO ผิด พยาบาลเจาะผิด และติดสติกเกอร์ผิดค่ะ จนมาดีว่าก่อนจะเอามาให้คนไข้เรายังมีการรีวิวและการเช็คก่อนค่ะ ทีนี้หลังจากการพบอุบัติการณ์การ RCA ผลการดำเนินงานในระยะที่ 2 ของเราค่ะ เราจะเห็นว่าการขอเลือดผิด เราปฏิบัติได้ดีขึ้นเป็นร้อยละ 84.12 ถึง100 ส่วนการให้เลือดยังมีปัญหาเรื่องการ vital sign เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในระยะพัฒนาต่อว่าจะทำยังไงให้ไม่ลืมการ vital sign 1 ชั่วโมงหลังให้เลือด ทีนี้การขอเลือดผิดก็ยังเป็นประเด็นปัญหาเดิมคือแพทย์ค่ะ แพทย์ไม่สามารถเขียนใบ request แล้วก็ไม่สามารถขอเลือดใน HO ให้เราได้100%ตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ค่ะ ก็เลยคิดกันว่าถ้าเราจะ support แพทย์ได้มากขึ้นแค่ไหนก็คือเราเขียนข้อบ่งชี้ให้ทุกอย่างแพทย์แค่ลงลายเซ็นไปในใบ request ค่ะ กับขอเลือดใน HO ให้เรา ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงที่เก็บข้อมูลว่าจะได้100%เมื่อไหร่ค่ะอาจารย์ ทีนี้ในระยะที่ 2 เราไม่มีการพบอุบัติการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ Zero BMS เลยในระยะที่ 2 ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะพบว่าในเชิงกระบวนการเรายังไม่ได้ แต่ในเชิงผลลัพธ์เราได้100%แล้วค่ะ ค่ะสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ นี่แหละค่ะ ประเด็นปัญหาที่เราพบในช่วงการปฏิบัติ การดำเนินโครงการ เรามีการพัฒนาต่อก็คือการทำ checklist ต่างๆ เกี่ยวกับการแพ้ยา มี การหาหลักฐานเชิงประจักษ์มาเพื่อ support ว่าการประเมินการแพ้ยาซ้ำเราจะต้องประเมินอะไรอย่างไร แล้วก็พัฒนาโครงการต่อ การทำ checklist เพื่อ safe surgery เราจะมี checklist อะไรที่เพิ่มเติมจาก bundle ที่ เรามีอยู่ และก็มีการพัฒนาโครงการต่อว่าคนไข้แบบไหนที่ เราจะต้องมีการส่งตรวจส่งผ่าตัด มีการ checklist หน้าชาร์ต มีป้ายให้เห็นชัดเจน เพื่อป้องกันการส่งผู้ป่วยทำหัตถการผิดคนผิดข้างค่ะ บทเรียนที่ได้รับค่ะ จากการดำเนินโครงการ อย่างแรกเลยก็คือหัวหน้างาน หัวหน้าหน่วยงาน ต้องมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นที่จะสื่อสารนโยบาย ที่ชัดเจน มีการกำกับติดตามการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องค่ะ อันดับที่2เลยก็คือการเปิดใจเพื่อจะเรียนรู้ เหมือนช่วงแรกค่ะ bundle มี bundle มาไม่ได้ปฏิบัติตาม bundle ช่วงแรกแพทย์ไม่ได้ให้ความร่วมมือเลย ก็เริ่ม มีการรณรงค์ มีการขอความร่วมมือทำให้เกิด การให้ความร่วมมือเพิ่มมากขึ้น อันดับที่3ก็คือการมอบหมายงาน คณะกรรมการติดตามการดำเนินงาน ตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าไม่มีคณะกรรมการติดตามการดำเนินงาน เหมือนงานที่สั่งปากเปล่า แล้วก็จางหายไปตามกาลเวลา แต่เมื่อมีการประเมินผลเรื่อยๆ มีการ audit มีการ checklist มันจะทำให้งานเราสามารถต่อเนื่องและดำเนินไปได้ค่ะ ทีนี้ อันที่เราเรียนรู้ก็คือการจัดกิจกรรม KM ทั้งในหน่วยงานและระหว่างหน่วยงานค่ะ ซึ่งเราคิดว่า บางทีมุมมองของหน่วยงานเรา อาจจะ อะไรที่เราเห็นอยู่ประจำเรามองไม่เห็นปัญหาค่ะ แต่การ KM มันจะทำให้คนข้างนอกมองเห็นปัญหาของเรา และบางทีเราก็อาจจะมองเห็นปัญหาของหน่วยงานภายนอก และก็มาแชร์กันว่าเราจะมีแนวทางยังไงเพื่อให้การแก้ปัญหานั้นดำเนินไปได้ค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือ 3 อย่างเลยค่ะ หัวหน้างาน บุคลากร และก็กระบวนการดำเนินงาน หัวหน้างานนี่สำคัญมากค่ะ ต้องมีการสื่อสารนโยบายที่ชัดเจน มีการกำกับการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง บุคลากรก็คือการร่วมแรงร่วมใจกันลงมือปฏิบัติค่ะ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกันก็คือของเราก็คือเพื่อให้ผู้ป่วยและผู้รับบริการปลอดภัย องค์กรบรรลุวัตถุประสงค์ โดยนำค่านิยมองค์กร Act plus 3S มาเป็นแนวทาง กระบวนการดำเนินงานนะคะ ก็คือการมอบหมายคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ เพื่อติดตามประเมินผล มีการนำข้อมูลประเด็นปัญหามาวิเคราะห์และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การจัดกิจกรรม KM อย่างที่บอกไปค่ะ เพื่อจะได้มองเห็นปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันได้ค่ะ ค่ะสำหรับ Zero BMS นโยบายสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืนของงานการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต 123 จะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรในหน่วยงานทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาแหละเดี๋ยวขออนุญาตมาคุยกันสักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมมองว่า เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องทั่วๆไปที่หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยต้องมีโอกาสได้ทำเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะเอาแหละเชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ
เอาแหละผมนิดเดียว ผมฟังไปเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆเรื่องนี้ทุกหน่วยงาน
ค่ะ
ต้องเอาไปใช้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
bundle ทุกอย่างที่เราใช้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับความเจ๋งคืองี้ผมฟังแล้วเนี่ยความสำคัญคือทุกหน่วยงานก็เหมือนกันรับนโยบายมา เขาว่าอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้กลับมาปุ๊บเอ้ยเอามาเล่าให้ฟังนี่นะคณะเขาว่าอย่างนี้หน่วยงานเป็นอย่างนี้เนาะเสร็จจบเลิกแยกย้าย คำหนึ่งคืออะไรนะ
ใช่ค่ะ
หายไปตามกาลเวลา
ใช่ค่ะเหมือนลมปากที่หายไปตามกาลเวลา
มันเป็นใช่เป็นงั้นจริงแต่ทีมนี้ที่ผมฟังไม่ใช่แค่นั้นมาถึงปุ๊บทำยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นโดยการ
assign งานหัวหน้าสื่อสารนโยบายมีการ
นี่
assign ผู้ดูแล
keyword คำนี้ก่อนขออนุญาตแทรกนิดเดียว
ค่ะ
คือการสื่อสาร ต้องคุยให้ฟังว่าทำเรื่องนี้มันสำคัญยังไงเพราะอะไรคือเพราะงั้นผู้นำในองค์กรนั้นสำคัญมากเนาะในแต่ละองค์กรนะแล้วผู้นำทำยังไงต่อครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะผู้นำสื่อสารเสร็จ assign ผู้รับผิดชอบค่ะ
โอเคคำว่า assign ว่ารับผิดชอบผมแนะนำอย่างนี้ อย่างหนึ่งคือตั้งคณะกรรมการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆคือเราให้อำนาจทีมนี้
ใช่ค่ะ
ในการไปกำหนดว่าจะทำอะไร ติดตามยังไงเพราะงั้นเราเหมือนกับว่าผู้นำเนี่ยสามารถให้อำนาจคนนี้นะไปทำต่อเพราะว่า keyword คำนี้ผมฟังคือถ้าสั่งไปแล้วทุกคนก็ไม่รู้จะตามใครจะตามเธอจะตามฉันใช้ตามเราก็ไม่มีใครทำเพราะฉะนั้นความสำคัญคือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาด้วยเหตุผลว่าเราให้อำนาจไปเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่อมาที่ผมเรียนรู้คือเขาแบ่งเป็นช่วงใช่ไหมฮะแบ่งเป็น phase นี้นะให้ความรู้ไปให้นโยบายไป phase นี้เราจะวัดผล phase นี้นะเราจะ KM เนาะเอามาวนกลับเป็นยังไงกว่าจะถึงวันนี้ได้มันแบ่งเป็น
ใช่ค่ะ
phase
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมฮะเอานี้ความเจ๋งอันนี้เนาะเอาแหละผมอยากเรียนรู้อันนี้ระหว่างที่แชร์กันเนาะระหว่างที่ผมฟังเนี่ยโอ้โหมันมีเรื่องหลายๆเรื่องเลยนะที่น่าสนใจเนาะวิธีการหนึ่งคือการ
ใช่ค่ะ
feedback อะเนาะ
ค่ะ
แหมมีคำหนึ่งแหมมีคำหนึ่งกระแทกมีศัลยกรรมอยู่ในนี้ไหมฮะ ผมฟังผมก็สะดุ้งแทนอาจจะจริงแล้วมันอาจจะมีหลายอย่างปัจจัยเขานะถ้าเรามองว่าเรา
ใช่ค่ะ
KM ไปแล้วเราลองแล้วหน่วยงานเนี่ยเขาไปดูก่อนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องปัญหาเรื่องนี้มันเกิดการที่เลือดมันผิดเพราะอะไร เราก็เจอว่าโอ้ยนี่นะจะเป็นคุณหมอออเดอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วิธีการไหนเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งไอ้ soft ในการเตือนทำยังไงฮะ
เริ่มจาก แรกๆเลยก็คือ หมอออเดอร์ปุ๊บ ถ้าหมออยู่ใน
อยู่นั่น
area ค่ะ ยื่นใบ request
จัดมาให้เราด้วยถือมาให้เลย
จัดให้ถือมาให้เลยค่ะ
เขียนให้หน่อย
เขียนให้หน่อยค่ะคุณหมอรบกวนเขียนให้หน่อยค่ะ
โอเค นี่วิธีการที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ วิธีการที่สองก็คือเริ่มใช้นโยบายของโรงพยาบาลมาว่าคุณหมอคะเรามีนโยบายนี้
อ่า
ซึ่งคุณหมอเป็นบุคลากร
ครับ
ที่จะต้องปฏิบัติตาม
อ่า
bundle นี้
ครับ
ค่ะ ความร่วมมือก็ดูจะมากขึ้นค่ะ แล้วทีนี้ใน field ICU ของเราคือมีแพทย์เวียนมา
อืม เยอะหลายหน่วยงานเนาะ
ใช่ค่ะแพทย์เวียนมาทุกเดือน
อืม
แล้วบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่แพทย์
อืม
หน่วยเดียว อย่างเช่น consult สายนั้น consult สายนี้ใช่ค่ะ
มีอีก
บางทีแพทย์ที่ออเดอร์ไม่ใช่แพทย์ประจำหอผู้ป่วย เราก็จะขอความร่วมมือ ก่อน อย่างที่บอกก็คือยื่นใบ request ให้แบบสวยๆไปก่อนสอดไปในชาร์ตเลย
โอเคช่วย ครับอืม
แล้วก็รบกวนคุณหมอเขียนให้หน่อยนะคะบางทีเราก็
อืม
fill ทุกอย่างให้เลยค่ะ แค่คุณหมอจรดปากกาลงชื่อ
เอานี่ช่วยมากๆเลยนะ
ให้ ช่วยมากค่ะ
เขียน indication ให้เราด้วยแค่เขียนลงชื่ออันนี้โอเคไหม
แล้ว ค่ะ โอเคขึ้นค่ะแล้วใช่ค่ะ
โอเคขึ้นอาจจะยังไม่ 100%เนาะ
หลังจากนั้นก็เริ่ม เหมือนแพทย์เขาก็จะบอกกันว่า อย่างแพทย์ สมมติอาจารย์
บอกต่อกัน
บอกต่อว่าอ่ะน้องเขียนให้หน่อยนะ
เฮ้ย วอร์ดนี่นะ
ใช่ค่ะ
ดุ
ใช่
ต้องเขียนนะอาจจะเป็นวิธีการหนึ่งนะผมมองว่าอย่างนี้ที่ฟังแบบนี้เนื่องจากว่าเราเรียนรู้กันว่าจริงๆในหน่วยงานของเรามันมีหลายมิติมากมันหลายคนหลายงานเราทำหน้าที่ของเราเสร็จเรียบร้อยแต่บังเอิญมันต้องมีการที่ต้องไปปฏิสัมพันธ์กับนายอื่นเราบางทีเราก็คงไม่สามารถจะไปบอกได้ทุกๆอย่างเพราะงั้นสิ่งที่สำคัญคือในหน่วยงานนั้นๆเราตั้งขึ้นว่าต่อไปเนี่ยเราทำแบบนี้แรกๆแน่นอนในช่วงเปลี่ยนผ่านมันก็จะมีแรงต้านอะไรบางอย่างที่มันเป็นการเปลี่ยนสิ่งที่มันจะดีขึ้นมันต้องมีแรงต้านบ้างอยู่ละ
ใช่ค่ะ
แต่พอวันหนึ่งฮะพอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งมันจะกลายเป็น culture คือวัฒนธรรมของเรา ถูกไหมตอนนี้เป็นอย่างนั้นหรือยัง
ใช่ค่ะอาจารย์ ตอนนี้ยังไม่100%แต่ว่าเหมือนแพทย์บอกต่อกันอยู่อะค่ะ หรือถ้าแพทย์ไม่ได้บอกต่อกันเราก็จะบอกว่าถ้าคุณหมอไม่เขียนใบ request ไม่ขอเลือดใน HO ให้ผู้ป่วยก็ไม่ได้รับเลือดนะคะ
จะได้รับโอเคเพราะฉะนั้นมันก็มีผลต่อไปเพราะฉะนั้นผมมองว่านะกระบวนการบางอย่างมันความสำคัญคือย้อนกลับไปเหมือนเดิมผู้นำองค์กรต้องชัดเจน ร้านจะออกมาว่ามี bundle อะไรบ้างมี pre-test post-test ทุกคนจะได้ทำจริงมีการ feedback เขาเรียก audit แต่ละคน
ใช่ค่ะ
สุ่มตรวจก็มีสุดท้ายทุกคนได้รู้จริงๆเพราะงั้นเนี่ยความเจ๋งคือที่ผมมองว่าทีมนี้คือชัดเจนในแง่ว่าต้องทำแบบนี้มีคณะกรรมการคือให้อำนาจเขาในการทำเสร็จแล้วปุ๊บมีปัญหาเกิดขึ้นเอามา
ใช่ค่ะ
feedback กันเอามาคุยกันว่าเหตุผลคืออะไรอ๋อเราทำดีทุกอย่างแล้วแหมไอ้เจ้าหมอนี่เองวนไปวนมาบางทีเขียนออเดอร์บ้างอยู่ OR บ้างเราทำเหมือนเดิมแต่ตอนนี้มันเกิดความผิดพลาด แล้วก็ย้อนกลับไปสื่อสารไปแล้วก็วนมาถึงวันนี้แม้ว่าอาจจะยังไม่ใช่วัฒนธรรมสุดท้ายแต่
ใช่ค่ะ
มันจะดีขึ้น
คิดว่าน่าจะดีขึ้นค่ะอาจารย์
โอเคครับเอาละก่อนจะจบไปวันนี้นะผมเชื่อว่าระหว่างจะถึงวันนี้ได้ไม่ง่ายเนาะ
ค่อนข้าง
ไม่ง่ายไม่ง่ายเนาะโอเคต่อไป
ค่ะ
next step วางแผนจะทำอะไรต่อครับ
คือตอนนี้เรามีการพัฒนา คือนอกจากคณะกรรมการ QA ที่ดูแลเรื่องนโยบายนี้โดยตรงแล้ว ตอนนี้มีคณะกรรมการวิจัยของงานการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตเขาเริ่มนำ evidence base ที่เกี่ยวข้องมา support ให้นโยบาย Zero BMS พัฒนาต่อไปได้เพื่อให้การปฏิบัติเราได้ 100% complete และก็ถึงในแง่กระบวนการเรายังไม่ได้ 100%แต่เราเชื่อว่าผลลัพธ์เราต้องได้ 100%ตลอดไปค่ะอาจารย์
โอเค
ค่ะ
ผมเชื่อว่างี้วิธีการหนึ่งคือเราทำรูปแบบมาถึงแล้ว ต่อไปใช้วิจัยใช้ evidence evidence มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเรามีระเบียบวิธีการชัดเจนในการเก็บข้อมูลถูกไหมฮะเรามีวิธีการวัดผลที่ชัดเจน ซึ่งมันจะวนกลับมาบอกอะไรหลายอย่างของเรา เพราะงั้นเดี๋ยว คงเป็นปีหน้าหรือต่อไป
ค่ะอาจารย์
เราจะได้ฟังผลหลังจากที่มีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบคือการวิจัยแล้ว
ค่ะ
โอ้อันนี้เจ๋งนะจากการที่ปฏิบัติทั่วๆไปเอานับนโยบายมาทำนู่นทำนี่เสร็จปุ๊บย้อนกลับไปทำเป็นงานวิจัยได้อีก เจ๋งมากเอาละเป็นกำลังใจให้ก็เสียงปรบมือให้ด้วยครับ ICU อีกแล้วป่ะเก่งมากครับโอเคเลยครับเอาละขอเชิญด้านนี้นะครับได้รางวัลไปแล้วใครรางวัลแล้วจะเพิ่งกลับนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ